อภัยด้วยนะครับ เอ่อ ก่อนอื่นเลยก็คือขออภัยที่ เอ่อ จากที่ผมลงคลิปที่มันเป็นเกี่ยวกับ Zero ไว้อะไรนะครับ ไว้อะไร The Zero นะครับ ก็คือผิดพลาดนิดหน่อย แต่ว่าบอสที่เราสู้ต่อไปก็คือไอตากับไอจมูกนะฮะ มั้ง ก็สู้กันเลย let's let's roll let's roll go ครับ ผมจะไม่ให้ท่านผู้ชมพลาดอีกแล้ว อุ้ยอย่ามา แม่ง โอ้ขอเบรกหน่อย ตะกี้เบรก broken โอ้ กินตูดนี่เยอะเหลือเกินนะฮะ เยอะเหลือเกิน น้ำแข็งก็ต้องเจอไฟใช่ไหมว่าละไม่ต้อง อะไร โอ้ยว้าวเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ย โอ้โห โคตรไพโลสมีอย่างอื่นไหมนอกจากกระโดดไปโดดมาเนี่ยฮะ โอ้โห เยี่ยมชนะตาย ตายรอแล้วนี่บอกว่าชิวไม่เห็นชิวเลย จะรีบร้อน จะรีบร้อนไปหน่อยดูดูดูขอบคุณสำหรับหุ่นโอ้ยจะพังก่อนไหมนะเอ้ย ชิบหาย พังก่อน โอ้โหไม่ชี้นี่ว่ะ พังยาก เลือกทางนี้กันเนาะ โอเค ก็อย่าให้เจอเรื่องเออเรื่องสวยผมไปแล้ว ไอต่อไปก็เป็นดาดฟ้าพลังสปริงคาเมเลียนนะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยครับ เพราะเจอบอสมากๆหลายตา หลายตา อีตาฮี ตาดี อึ๊บ <laughs> เออเอาโอ้ยอย่ายิงเยอะนะ โอ้โห ลงก็ยัง พ่ายแพ้อยู่เหมือนเดิมนะ เฮ้ย จะไปไหน ก็ยิงคาอากาศซะหรอก คงจะเหลือพอแม่เนี่ย ไปช่างเถอะ ไปต่อครับ โอ้โห โอ้โห ชัดเลย เออเออ เฮ้ยเฮ้ย ดึ๊บดึ๊บดึ๊บ จะมุดจะมุดจะมุด ไปแล้ว อ้าว ไหนพี่บอกว่าคลิปยาวไง ก็ประทานโทษครับ ก็ไม่นึกว่าคลิปมันจะสั้นนะ สิ่งแรกที่เราควรจะทำลายก่อนก็คือตาครับ เฮ้ย ตา จมูกเราอย่าไปทำลายนะครับ อ่ะ ให้มันไอเบรกเรา อ่ะ เลือดจะไม่เหลือแล้วนะ เออ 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 ขอประทานโทษครับ โอเค ง่ายดี เออ จมูกก็อย่าไปทำลายนะครับ เออ กูโดนเต็ม โอเค โอเค เปลี่ยนใจอยากทำลายมัน โอ้ย มันยากว่ะ เฮ้ย เออ ได้แล้ว หนึ่งจุด อ๋อ งั้นผมก็จะขอคัดแป๊บหนึ่ง อ้อ จีสัส โอ้โหอย่าไปยิงมั่วนะ ยิงโดนสักที โอเคโกโก้ เออ โดน โดน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ชนะแล้วนะ ก็จบแล้วนะครับ ก็ขอจบไว้เลยนะครับ บ๊ายบาย